สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ด้านความรักแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะ โดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เราได้เปิดไพ่นะคะ พอดีว่ามีไพ่ที่แบบ มีไพ่ดีๆขึ้นมาทุกใบเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าเออ ไม่อยากจะเปิดไพ่อะไรอื่น มากมายเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อีกแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเล่าในเรื่องของสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ ของผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้างนะคะ เอาละ <coughs> เราลองไปดูกันนะคะ สถานการณ์อยู่ที่สิบถ้วยนะคะสิบถ้วยก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความอบอุ่น ความเป็นครอบครัวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีครอบครัวจะรู้สึกถึงความสุขความอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นลักษณะของการอยู่กันพร้อมหน้านะคะ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย นะคะ แล้วก็ มีไพ่ The Strength ด้วยนะคะ อะไรที่แบบว่า ในอดีตที่อาจจะเคยไม่ดีนะคะ มีข้อผิดพลาดอะไร เช่นในการควบคุม control กันนะคะ ในความหึงหวง หรือว่าความเจ้าชู้อะไรต่างๆ นานาตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะถูกปรับนะคะ ปรับให้กลายเป็นเหมือนเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนที่ชอบ control ก็ ก็จะต้องรู้ว่าโอเค มันจะต้องใช้ในเรื่องของความเข้าใจหรือความอ่อนโยนมากกว่านะคะ แล้วทีนี้ก็มี Nine of Cups นะคะ Nine of Cups อืม สถานการณ์ของ การได้กลับมาคืนดีนะคะ การกลับมาคืนดี การงอนง้อนะคะ หรือว่าการนำความรักมาให้นะคะ ถ้าจะถามถึงคนมีในครอบครัวเนี่ย ก็จะมีความอบอุ่นนะคะ มีความรักให้แก่กันนะคะ สี่ไม้ การใช้เวลาอยู่ร่วมกัน มีความสุขร่วมกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ The World การที่จะแบบว่าการเต็มอิ่มความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ การความประสบความสำเร็จนะ พูดถึงถ้าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ในช่วงเนี้ย น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะ ของปีนี้นะ ที่ถ้าถามหาถึงความสำเร็จ คุณก็จะได้เรื่องของความสำเร็จนะคะ ถามหาถึงความสุขความอบอุ่น ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็จะได้สิ่งนี้นะคะ สองถ้วยอีก นี่ก็คืออ ความเป็นเนื้อคู่นะคะ ความรัก การที่บุพเพสันนิวาสให้สองคนมาพบกัน ถ้าฉะนั้นเนี่ยก็คือสำหรับคนโสดก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ที่จะได้พบเจอนะคะ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เอ Ace of Wands นั่นเองสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณจะได้พบ นะคะ จะได้พบกับใครคนนั้นนะ ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ มันเหมือนเป็นช่วงของการสิ้นสุดการรอคอยนะ judgment นะนะคะ สิ่งใดที่คุณได้เคยทำความดีสร้างความดีมาต่างๆนานาช่วงนี้คุณก็จะเห็นผลของมันนะคะในเรื่องของความดีนะแล้วก็ จริงๆแล้ว Judgment ก็อาจจะเป็นไพ่ที่แบบว่า เหมือนกับเราเคยทำดีเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเราเคยทำไม่ดีเราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะแต่โดยภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยนะคะ Page of Cups การติดต่อสื่อสารความสุขสนุกสนานนะคะการที่ถ้าสมมุติเป็นคนโสดการได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยความ บรรยากาศที่ที่สนุกสนานนะคะที่มีความสุขที่เหมือนกับแบบ มีการคุยกันทุกวันบางคนก็อาจจะแบบว่า มีการ มอบอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ให้แก่กันด้วยนะคะความ คำพูดดีๆอะไรต่างๆนะคะใครที่รอในเรื่องของข้อความก็จะมีในเรื่องของข้อความการส่งข้อความถึงกันมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ปิดท้ายด้วย The Hierophant นะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยก็คือ ความอะไรล่ะ ช่วงนี้คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลนะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะต้องเอ่อเอ่อเหมือนกับว่าต้อง ทำในเรื่องของสิ่งที่ถูกต้องเยอะๆนะคะสิ่งที่ถูกต้องตามหลักของเอ่อคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมจรรยาอะไรพวกนี้นะคะเป็นการบอกถึง การวางระบบระเบียบใหม่ด้วยนะคะการวางระบบระเบียบใหม่ในชีวิตนะคะการที่จะบางคนอาจจะ การวางระเบียบในเรื่องของการเงินนะคะการบริหารจัดการในเรื่องการเงินนะคะการคิดถึงการวางแผนอนาคตข้างหน้าอันยาวไกลนะใครที่คิดในเรื่องของการแต่งงานตามประเพณีนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะถ้าจะมีการแต่งงานนะคะ กันตามประเพณีอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ The Hierophant เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ที่ แต่ว่าก็ต้องคำนึงถึงหลักของ เรื่องของศีลธรรมจรรยาอะไรพวกนี้ให้มากเป็นพิเศษมีแต่สิ่งดีๆก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรมากนะคะในเรื่องของ สถานการณ์ในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่าวันศุกร์ก็มีความสุขอะค่ะจะต้องมีความสุขนะคะถ้าไม่งั้นก็ <laughs> ถือว่าสิ่งที่คุณอาจจะ อาจจะต้องลองย้อนกลับไปดูว่า ถ้าใครไม่ได้มีความสุขในช่วงเดือนนี้อาจจะลองย้อนกลับไปดูว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเรา เราเป็นในลักษณะของ The Judgment หรือยังนะคะก็คือเราได้ทำอะไรไว้ใน อดีตที่ผ่านมานั่นเองโอเคทีนี้เราลองไปดูนะคะมีอะไรเพิ่มเติมจาก Angel นะที่จะมาให้คำแนะนำอะไรหรืออยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ให้กับ คนที่เกิดวันศุกร์บ้าง Heart to Heart Conversation Past life relationship นะคะ โอเค ก็ในเรื่องของการพูดคุยนะคะ จะมีการพูดคุยเจรจากันมากในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ติดค้างคาใจนะคะ ก็ลองพูดคุยกันด้วยความเปิดใจนะคะ เปิดใจคุยกัน honesty discuss your feeling with each other นั่นเองนะคะ แล้วก็ past life relationship สำหรับคนที่รอนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ ได้เข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออในลักษณะของคนรักในอดีตชาติที่มีความผูกพันกันมาก่อนอะไรพวกนี้นะคะ คือก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิตจัดสรรมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขอะค่ะในช่วงเดือนนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะคะ โอเค ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของชาววันศุกร์ที่มีความสุขจริงๆเลย ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ